โอ้ยเพลง BGM หายไปไหน <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีมัมโพสครับเฮ้ยเผ็ดอะเมื่อกี้ คือ สั่งซูชิมากินนะ <laughs> รู้แบบว่า สั่งเป็นแบบสุ่มหน้า แล้วแบบ เขาเอาหน้าหมาล่ามาให้ด้วยเผ็ด โคตรเผ็ดเลย <laughs> เปิดไมค์แล้วโอเค <laughs> สวัสดีมัมโพสครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาวเวิร์นเดอะลอดครับผมกินข้าวแบบส่งไมค์กินข้าวนะ ใช่ มากินข้าว คือ คิดถึงทุกคนนะแต่แบบว่า ไม่รู้จะไลฟ์อะไร ก็เลยมานั่งกินข้าว เป็นไงล่ะ สุดจะเหงา สุดจะเชียงเชียว ดึบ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  ทุกคนกินข้าวกันอะไรอย่างอย่าลืมกินข้าวนะผมกินข้าวนะหิวข้าวมากนะ ข้าวมื้อแรกแหละ <laughs> จะโดนตีละ กินอยู่เก่งมาก เดี๋ยวแบบ ข้าวมื้อแรกของวันนะ เออ ไม่ได้กินซูชินานแล้วอร่อย ยำยำยำ อุ้ยร่วง กินปิ้งย่างเหรออยากกินบ้าง อยากกินเลย เอาว่า เมื่อวานเพิ่งไปกินบุฟเฟ่ไก่มา <laughs> บุฟเฟ่ไก่ ก็เสียดาย ไม่ใช่อะไรกินไม่คุ้ม แต่ว่าปวดท้องก่อน อ้าม อ้ามงำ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 หนึ่งง่างงำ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  ตรง เต็มปากเลย สวัสดีครับสวัสดีคุณโคครับ อะไรรับนะ เป็นไงบ้างผมสบายดี happy ดีมาก อืม อืม แล้วก็ ทุกคนก่อนหน้านี้ แบบว่า ทางกลุ่มไมอาได้ไปออกงานได้ไปตั้งบูธที่งาน CQ ใช่ไหมแล้วก็มีกู๊ดของผมขายด้วยนะ อืม ลืมบอก อ้าว มีกู๊ดของผมขาย ด้วย อืม แป๊บนึง ผมเอานี้มาแปะ กู๊ดกู๊ดกู๊ด อืม จับ นี่ ก็ปีลิง มีของมาขาย สามารถตามดูได้นะว่า มีอะไรบ้างเหลืออะไรบ้างเราทำมาไม่เยอะยังเหลืออยู่ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปอันนี้ในนี้ให้ด้วย โอ้รูปใหญ่มาก เบลเลอร์แป๊บหนึ่งนะ เบลเลอร์เลย คือ ผมแปะไหนดิแปะนี้ละ ฮ่าฮ่า ปึ๊บ นะ ทาดาอ้าวไม่ขึ้นทาดาทาดาเออขึ้นแหละ <laughs> เออ นี่ของขาย ขายของก่อนขายของเดี๋ยวลืมเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ เข็มกลัด โปสการ์ดนะใช่ไหมใช่เหลือแค่เข็มกลัดกับโปสการ์ดนะ ของผมมีแค่สองอย่าง โปสการ์ดมีลายเดียวด้วย นะ ใครสนใจอยากสอยก็ สามารถ กดลิงก์ในอันนี้ได้เลยนะ กดลิงก์ที่ผมแปะได้เลยครับ นะ เอ๊ะเอ๊ะ ปี๊บ ปักหมุดเรียบร้อย กินข้าวต่อได้ <laughs> หยอก หยอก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  งำงำงำสวัสดีค่ะสวัสดีคุณนนทศครับ จมจมจ๋าปั๊ปปี้จมจมเอง ว่าไงจ๋า เริ่มจริงเหรอได้นะ เสียงเราก็ดังแล้ว ผมจะเพิ่มยังไงดี มันสุดแล้วน่ะ <laughs> ไมค์ผมมันดังแค่นี้อ่ะผมต้องเพิ่มเสียงตัวเองผมต้องขยับไมค์เข้ามาใช่ไหมฮัลโหลโอเคแบบนี้ดังขึ้นไหม <laughs> แบบนี้ดังขึ้นไหมแบบนี้ดังขึ้นไหม <laughs> ผมปรับสุดแล้วน่ะไอ้ นิดนึง ว้า ว้า โชยุปลอม โทษนะผมไม่อิ่มผมจะสั่งข้าวเพิ่ม <laughs> หิวข้าว หิวมาก ข้าวมือแรกนะ ครับผม ข้าวมือแรกครับ <laughs> ทั้งวันนี้ผมเพิ่งได้กินแล้วฮะนะ วาซาบิ ครับ <laughs> อืม วันนี้ตื่นมาก็บ่าย 2แล้ว ใช่วันนี้ตื่นสายมากๆเราก็จะแบบนึกว่าแบบว่า เออเดี๋ยวเราตื่นมาประมาณแบบ7-8 โมงเดี๋ยวเราหาข้าวกินดีกว่าอะไรเงี้ยเปล่าจ้าวันนี้บ่ายโมง งงเขามา อืม สวัสดีคนดูทั้งสามท่านด้วยนะ มานั่งกินข้าวด้วยกันได้นะครับผม บอกเลยกินข้าวยาวๆผมหิวมากวันนี้ สวัสดีคุณมาโยริครับเพิ่งมาเลยครับผม ไม่นานไม่นาน นอนเยอะๆใช่ อืม มันจะหมดแล้วอ่ะทุกคนผมกินไวมาก อืม <laughs> เดี๋ยวสั่งข้าวมากินเพิ่ม หิวหิว หิวหิว ฮ่าฮ่าฮ่ามันมีหมาล่าด้วยอะผมจะกินได้ไหมอ่ะ อืมเริ่มอิ่มแล้วของเต็มโต๊ะเลยเอาผมไปกิน <coughs> เดี๋ยวผมไปเก็บเศษซากบนโต๊ะให้ <laughs> อืม แป๊บนึงนะ มือถือจะร่วง อืมมือถือร่วงจริงด้วย พาผมไปกินกินเก่งมาก เสียดายเมื่อวานปวดท้องก็เลยกินไก่ได้แค่สี่ตอนเอง กินข้าวกับอะไรกินซูชิครับผมไม่รู้จะกินอะไรผมเลยสั่งซูชิมา อืม แบบช่วงนี้ค่อนข้าง ไม่ใช่เบื่อข้าวนะ ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะเออ feel ประมาณนี้ว่าไม่รู้จะกินอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม แป๊บนึงนะ ขอเคี้ยวก่อน <laughs> ลำปากเลย อืม เวทอัญเชิญเห็นไง ลองหาดูเปิดการซื้อมาอู้ตกใจ ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะคุณกวนอู คุณซื้อที่หน้าดีที่สุดมาแล้วครับหรือเปล่าเฮ้ยเราต้องหน้าตาดีดิเออจริง เราคนหน้าตาดีผมเชื่อ อืม เคี้ยวไม่ออก เหนียว หมูเหนียวนะกินไม่ออก นะ <laughs> ผมก็จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นแต่กลัวจะกินไม่หมดเอ้ยทำมาแบ่งให้ผมแบ่งให้ผมผมอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้น เพราะว่าผมกินไก่อบวุ้นเส้นด้วยแหละค่ะ อืม อืมอืมอืม <laughs> ยินดีต้อนรับคุณไซโตะครับ ตกลงเราจะโอไฮโอหรือคนจิวะหรือจะโอยาซุมิอ่ะเราเลือกก่อนเราคุยกันสิอืม อืม งานกีผมกินแบบจระเข้จนโดนครอบครัวด่า เอ๊ะกินยังไงอะแบบ เข้าปากแล้วก็กลืนหายไปเลยเหรอ <laughs> อย่างนี้ปะ <laughs> ทักทายสองครั้งหลับเลย <laughs> เช้าเย็นนะ กรอก อืม พลผมมีกู๊ดมาขายด้วยนะเหมือนด้านล่างนี่ไหม อ่ะ กู๊ดผมมีสองอย่าง มีโปสการ์ดกับพวงกุญแจเอ้ยพวงกุญแจอะไรล่ะทุย มีโปสการ์ดกับเข็มกลัด เหลืออย่างละไม่กี่ชิ้นแล้วนะแป๊บนึงนะ ใครสนใจก็สามารถ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดแล้วก็กด แล้วก็ไป mention จองได้เลยนะ รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ รู้สึกว่า เออ เข็มกลัดผมเหลือ3เข็มกลัดผมเหลือ3ชิ้นแล้วก็ โปสการ์ดผมเหลือ4ใบ หมดแล้วหมดเลยนะ เพราะผมขี้เกียจทำ <laughs> ขี้เกียจขายของ สารภาพ เด็กขี้เกียจขายของ <laughs> กินแบบอะไรค้างแบบโดนถามว่าเป็นคนหรือจระเข้อ๋อไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขอแค่เรากินข้าวก็พอแล้วทุกคนอย่าลืมกินข้าวนะ ผมทำกินเองอร่อยเองแต่คนอื่นไม่รู้ว่าอาหารที่ผมทำอร่อยไหมเอ้ยต้องอร่อยสิเออ อยากกินเลยอะ ผมเป็นคนทำกับข้าวไปนะแต่ผมขี้เกียจอะผมขี้เกียจล้างจานผมก็เลยไม่ทำมันซะเลยฮะ เอ้ยสวัสดีคุณเมกุมินะคะเราเล่นมุกเดียวกับคุณไซโตะหรือเปล่าเนี่ย ใจเย็นนะ เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะโอไฮโอโคนิจิวะหรือโอยาซุมินะสวัสดีครับสวัสดีคุณธนวัฒน์ธนวุฒิ ขอโทษครับสวัสดีคุณธนวุฒิครับยินดีต้อนรับทุกคนนะ ตัวข้างยางเนื้อหอมมากแค่แต่นี่ไม่ได้เอามาเพราะไม่ชอบเคี้ยวเนื้อมันเหนียวเกิน ได้กลิ่นก็พอใจละเข็มกลัดส้มอร่อยครับสั่งได้ ไม่แพง ขอบคุณการขายครับ เออน่าส่ง30 บาท อืมอ่ะขยายให้ดู ชุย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  นี่ เป็นโปสการ์ดลายฮาโลวีนนะ ฮาโลวีน เอามา resell แล้วก็มีนี่ มีเข็มกลัดส้มนะ ชิ้นละเท่าไหร่ ชิ้นละ80ใช่ใช่ อืมอืมอืม ก็นะถ้า ใครสนใจสามารถกดลิงก์ ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้นะครับผม เหลืออย่างละ เข็มกลัดเหลือ3โปสการ์ดเหลือ4ฮะ นะ จริงๆแล้วผมกับไฟโตะ ฮะ อะไรไอ้ปุ่มหัวใจมันบังอีกแล้วทุกคนปุ่มหัวใจมันบังอีกแล้วจ้า ผมกับไฟโตะ <laughs> พี่น้อง โอเคได้ ผมเล่นจระเข้กินทุกอย่างจริงเหรอ นี่กินได้ทุกอย่าง เป็นเด็กอยู่ง่ายกินง่ายแต่ไม่กินของเผ็ดแค่นั้นเอง ใช่กินเผ็ดไม่ได้ครับ นะ ผมมันอ่อนดอยผมกินเผ็ดไม่ได้กินแล้วท้องเสียแบบปวดท้องว่ะจริงๆจริงๆช่วงนี้ผมก็ยังไม่หายท้องเสียนะ <laughs> มันท้องเสียเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยแบบ ท้องเสีย กินแล้วแบบไส้ตรงปรึ๊ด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  แป๊บนึงนะกินน้ำอะ หิวน้ำ อืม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  ว้ามือถือร่วง โอเค จริงแล้วผมไปตัวนั้น อยากมาล่างนี้โอเค ฝากกด Subscribe ด้วยนะ <laughs> เคยมีกี่แอคฝากกด Subscribe ด้วยไม่ได้ <laughs> ว่าเดี๋ยวโดนอันนี้ ก็ไม่ใส่แว่นค่ะ มันเหลือง <laughs> อ่ะ ทุกคนกินข้าวกันอะไรอยากแบบกินอะไรกันบ้างกินอะไรกันบ้างเฮ้ยทุกคน อยากกินน้ำปั่นอ่ะ อยากกินน้ำปั่น กินน้ำปั่นได้ไหม อ่ะมันละลายน้ำได้เหรอจำได้ว่าโยนไว้สามใบหายไปไหนไม่รู้เอ้ยมันน่าจะหด กำลังทำอะไรครับจริงเหรอทำอะไรกินคุณไซโต อ้าว เรียกผิด <laughs> เรียกผิดชื่อซะด้วยโอ้ย คุณเบกุมิทำอะไรอยู่ครับหมายถึงทำอะไรกินใช่ใช่ โอ้โหฟังมันพันม้วนโอ้โห <laughs> มือถือร่วงตลก เออ นะ คิดถึงไหม แบบว่าไม่ได้ไลฟ์ ที่ที่แล้วไลฟ์ได้ไลฟ์บ้างหรือเปล่านะ แต่ไปอยู่ช่องชาวบ้านเขาอะ อืม อืม ว่าเนื้อเหนียวกินนะ อืม จริงๆนี้ ถ้าเป็นเนื้อวัวผมจะชอบกินแบบชาบูมากกว่า อืมอืมอืม ผมไม่ชอบแบบ ปิ้งย่างเท่าไหร่หรือว่าหมูกระทะมันเลี่ยนอะพอมันเลี่ยนแล้วมันจะอิ่มเร็ว แต่ชาบูผมกินมาเลยชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยโอ้โห ต้องไปกินกับเพื่อนนะกินกับเพื่อนอร่อยกว่า เนี่ย เอ้ยพะแนงเหรออยากกินอยากกินไม่ได้กินพะแนงนานแล้ว อยากกินพะแนง เหงื่อ ช่วงนี้เป็นเด็กติงตองนะเพราะว่า เออประจำเดือนใกล้จะมานะผม <laughs> วันแดงเดือด เออทรมานนะทรมาน แบบว่า พอแบบช่วงวันแดงเดือดแล้วผมแบบ จะปวดท้องแล้วก็ท้องเสียแล้วผมท้องเสียมาอาทิตย์หนึ่งผมกินอะไรรู้สึกมันไม่อยู่ท้องเลยผมแบบอ้อทรมาน อ้อ แต่ว่ากินก็กินได้ไม่เยอะอะช่วงนี้แบบ ขึ้นใส่อะเด็บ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 ไม่แบ่งโอ้โหอะไรวะ โอ้โหใจร้ายอ่ะมึงงี้งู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  เออ เอง อืม เออจริงๆผมหนีเพื่อนมาไลฟ์นะ อืมไม่ได้เจอทุกคนนานนะคิดถึงจังเลย ชาบูปิดเปิด17 เมษาโอ้ปิดเขาปิดแล้วเหรอ โอ้ my god แรงมากเออ อืม งำงำเอ้ย เมื่อกี้กัด สงสัย หมูสามชั้นเขาอันเนี้ยมันเลียด ก็ใส่ซอสชีสลงไปอะแล้วแบบเลียดอะ โอเคโอเคไม่บอกไม่บอก เดี๋ยวเบงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเออผมก็ไม่ใช่คนกินผักเยอะขนาดนั้นไหมอ่ะหวา กินได้นะแต่เลือกกินแบบ ไม่ไม่พอไปกินพวกชาบูหมูกระทะจะไม่ชอบกินผัก ไม่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่แบบว่าถ้า เป็น อืม แบบถ้าเป็นพวกแบบอะไรนะ เออแกงส้มแกงเลียงผัดผักเอ้ยจริงๆผัดผักก็ไม่ค่อยกินอะเอาไหม แกงเลียง แกงเลียงแกงจืดแกงส้ม อะไรแบบเนี้ยผมกินผักได้นะแต่พอแบบ อยู่ในหม้อชาบูอยู่บนกระทะ หมูทะอะไรเงี้ยผมไม่กิน จริงเหรอของหวานทำอะไรมากินครับของหวานทำอะไรมากินอ่ะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะสั่งของหวานมากินดีไหมแบบว่าหาอะไรแก้เลี่ยนหน่อยเมื่อกี้แบบมันเลี่ยนอ่ะเลี่ยนเลี่ยน แป๊บนึงนะทุกคนขอปิดไมค์แป๊บนึง เลี่ยนจริง อ่า ผมชอบมีประเด็นกับร้านข้าวเวลาสั่งไรเดอร์อะไรเงี้ยชอบเจอร้านแบบกินแล้วไม่อร่อยอ่ะ อ่าทำพุดดิ้งเหรออยากกินพุดดิ้งแป๊บนึงนะ อ๋อ แยะ ถามมันดูดน้ำซุปเข้าไปแล้วโคตรเค็ม แล้วมันจะหวานที่ไหนได้อะโคตรเค็มใช่ใช่ต้องถ้าจะให้น้ำซุปหวานอ่ะ ต้องใส่กะหล่ำปีฝอย เออ ใช่ใช่เหมือนเราไปกินบาร์บีคิวปาปี๊บ นะ อืม อันนี้แต่แบบ จะไม่ค่อยกิน <laughs> ไม่ค่อยชอบกินผักอ่ะไม่ค่อยชอบกินผักอะไรคือไม่ชอบกินผัก อืม ทำให้สามถ้วยสามถ้วยเลยเหรอแบ่งผมถ้วยหนึ่งได้ไหมแบ่งผมถ้วยหนึ่งได้ไหมขอคำหนึ่งก็ได้คำหนึ่งนะคำหนึ่งอ่ำ <laughs> คำหนึ่งคำหนึ่ง อืมอืมอืม อยากกินเนี่ย งำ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  กำลังคิดอยู่ว่าผมจะสั่งของหวานมากินดีไหม คือถ้าผมสั่งของหวานอะ โมเดลผมจะหยุดโมเดลผมมันจะชะงักไปแป๊บหนึ่ง เออ อะไรอ่ะแกล้งกันอ่ะด้วยไหนผิดพลาดจะแบ่งให้เสียใจอ่ะเถอะอะไรวะ เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยง่วง อะไรผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย <laughs> ผมกินได้หมดเลยจริงอืม มันขึ้นไส้ช่วยด้วยทุกคนเอาแล้วแหละ อืม ไม่ไหวละทุกคนขอสั่งน้ำปั่นมากินแบบ ผลไม้ปั่น ก็โมเดลก็จะค้างไปแป๊บหนึ่งนะ เออไหนดีเอามา แป๊บหนึ่งนะ มิ้นมันบักขึ้นอะ ตัวไหนเออเรามาแต่งให้สวยๆแล้วเอาให้โอ้จริงไหมน่ารักที่สุดเลย หือ งือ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  ข้าพเจ้าควรสั่งจาก แอปเขียว นะ มีโค้ดส่วนลดนะ <laughs> น้ำผลไม้น้ำผลไม้ดีกว่า มะพร้าวปั่นนมสดงะ หวานปกติ เฮ้ย ผมกินหวานปกติแล้วนะ ฮะ อืม แล้วก็